คนที่4ห้องหัวใจของเขามอบไว้ให้คุณเพียงคนเดียวเขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน 6ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 10ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 7ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกัน แล้วก็คิงถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ ราศีกันนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง ชอบสันโดษ ไม่สุงสิงกับใครนะคะ ติด perfect เป็น perfectionist นะคะ ทำอะไรจะต้องทำให้เต็มที่ ทำจนสุด เป็นเจ้าไอเดีย เป็นเจ้าแผนการ คนที่ชอบวางแผน แล้วก็ ชอบลงมือทำอะไรด้วยตัวของตัวเอง ไม่ค่อยชอบพึ่งพาใครนะคะ อาจจะเป็นคนสุดโต่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องงาน อาจจะเป็นคนที่บ้างานได้อย่างชัดเจนมากๆ พลังงานของความบ้างานของความทุ่มเทไปกับการทำงานนะคะ ค่อนข้างเยอะเนาะ ทั้ง 10 ไม้ 7 ไม้ แล้วก็คิงถือไม้นะคะ ลึกๆในใจเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่ห่วงใยใส่ใจคนรอบตัวคนรอบข้าง แม้ว่าจะดูนิ่งๆเงียบๆ ดูเหมือนไม่ค่อยสุงสิง ไม่ค่อยแคร์ใคร ลึกๆในใจแคร์ความรู้สึกของคนอื่นด้วยนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่4ห้องหัวใจของเขามอบไว้ให้คุณคนเดียวกันบ้าง เขาจะเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่4ห้องหัวใจของเขามอบไว้ให้คุณเพียงคนเดียว เขาจะเป็นใคร The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เด็กถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมา อารมณ์แปรปรวนมากๆนะคะ หวั่นไหว เซนซิทีฟ โมโห หัวร้อน ใจร้อน เชื่อมั่นในตนเอง ปากแข็งเอาแต่ใจนะคะ ลึกๆในใจมีการรอคอย มีการเฝ้าคอยบางสิ่งบางอย่าง อยากเปิดใจ อยากพูดคุย มีคนที่อยู่ในใจ คนที่ทำให้เขาฟุ้งซ่านหวั่นไหว คิดมาก น้อยใจ เสียใจนะคะ หากว่าคุณมีคนที่มีปัญหา มีประเด็นนะคะ บางคู่อาจจะเป็นความรักแบบมีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจกัน แต่ว่า บางคู่อาจจะเป็นรักเก่า มีการเลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกันไปแล้วนะคะ คนที่4ห้องหัวใจของเขายังคงมอบไว้ให้คุณเพียงคนเดียว มีเกณฑ์จะเป็นเขาคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นได้ทั้งรักมีประเด็น มีความไม่เข้าใจกัน หรือว่าอาจจะเป็นรักเก่าก็ได้นะคะ พลังงานของคุณก็อาจจะยังคงมีเยื่อใยให้กับคนเก่าอยู่ พลังงานของเขา The Tower ก็เป็นการจบสิ้น เป็นการเลิกลา หรือว่ามีการทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะ เรามาดูว่าทำไม4ห้องหัวใจของเขาถึงยังคงจะมอบไว้ให้คุณอยู่ในเมื่อมีปัญหา มีประเด็น หรือว่าบางคู่ก็อาจจะเลิกลาจากกันไปแล้วนะคะ ทำไมยังคงเก็บหัวใจไว้ให้คุณอยู่เพราะอะไรนะคะ รู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ผลของกรรมนะคะ หรือว่าสำนึกผิดบางสิ่งบางอย่างกระจ่างชัดแจ้งในความรู้สึกของเขา หรือว่าตัวเขาอาจจะได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ หนักแน่นมั่นคง จริงๆหัวใจไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ยังคงอยู่ที่เดิม อยากขออภัยนะคะ ใจเย็นด้วยนะคะ คิดได้ด้วย แล้วก็สถานการณ์ต่างๆนำพาไปด้วยนะคะ ทั้งใจเย็น ทั้งอยากได้อภัย ทั้งคิดได้คิดออก บางสิ่งบางอย่างชัดเจนชัดแจ้งในความรู้สึก หรือว่าอาจจะชัดแจ้งถึงสาเหตุของปัญหาของความไม่เข้าใจนั้นนะคะ ทิฐิอีโก้นะคะ ที่บังตาไว้ ความไม่ยอมกัน การไม่ยอมกันนะคะ สุดท้ายก็สู้ความรักที่มีอยู่ในหัวใจไม่ได้นั่นเองนะคะ เมื่อทิฐิอีโก้ลดลงนะคะ เมื่อใจเย็นลงนะคะ สิ่งที่ชัดเจนก็คือความรัก ความจริงใจ ความผูกพัน การดูแลกันและกันที่เคยมีกันก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ สูญเสียคนที่รักนะคะ สูญเสียคนที่ห่วงใย สูญเสียคนที่อยู่เคียงข้างนะคะ เพราะว่าการด่วนตัดสินใจ อารมณ์ชั่ววูบ ทิฐิอีโก้การไม่ยอมกันนะคะ ความไม่เชื่อมั่นในความรักที่มีให้กันก่อนหน้านี้นะคะ ก็เลยทำให้เหมือนกับรู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวัง รู้สึกผิดกับตัวเอง สำนึกผิดในสิ่งที่ด่วนตัดสินใจหรือว่าอารมณ์ชั่ววูบนั้นนั่นเองนะคะ ยิ่งอารมณ์เย็นลงหรือว่ายิ่งมีสติมากขึ้น ยิ่งชัดเจนชัดแจ้งถึงความผิดที่ตัวเองได้ทำไปหรือว่าด่วนตัดสินใจลงไปทิฐิอีโก้ที่บังตาก่อนหน้านี้ทำให้ไม่ยอมรับฟังคุณนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกผิดเนาะ แล้วก็นึกเสียดายนึกถึงคุณ นึกถึงเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เคยมีร่วมกัน ความรักความจริงใจความอ่อนโยนที่คุณเคยมีให้กับเขา เคยดูแลเขา เคยอยู่เคียงข้างเขานะคะ ยิ่งคิดยิ่งเสียดาย ยิ่งคิดก็เหมือนยิ่งติดบ่วงพันธนาการที่มีอยู่ภายในหัวใจตัวเองนะคะ บ่วงนั้นยิ่งรัดเขาแน่นขึ้นทุกวันนะคะ แล้วก็ยิ่งนานวันยิ่งชัดเจนว่า4ห้องหัวใจของเขาโดนล็อกไว้แล้วนะคะ เป็นของคุณเพียงผู้เดียวนั่นเองนะคะ